เนื่องจากแผ่นพาราฟิล์มที่ใช้สำหรับปิดปากขวด หลอดทดลอง หรือภาชนะใส่สารละลาย ทำมาจากโพลีโอเลฟินและพาราฟินแว็กซ์ ซึ่งมีขั้นตอนการผลิตที่ยุ่งยาก ใช้สารเคมีจำนวนมาก และใช้เวลาในการย่อยสลายเป็นเวลานานอีกด้วย คณะผู้จัดทำจึงได้ร่วมกันหาสารตั้งต้นในการสังเคราะห์แผ่นฟิล์มชีวภาพที่มีคุณสมบัติเทียบเท่าพาราฟิน แต่สามารถสังเคราะห์ได้ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ใช้สารเคมีน้อยลงและสามารถย่อยสลายได้ง่าย พบว่าชานอ้อย ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สามารถนำมาสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส ซึ่งสามารถนำไปขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มชีวภาพ เพื่อใช้ทดแทนแผ่นพาราฟิล์มในห้องปฏิบัติการได้
ต่อไปจะเป็นวิธีการสกัดเซลลูโลสจากชานอ้อย ขั้นตอนที่ หนึ่ง นำชานอ้อยมาตัด ปั่นให้ละเอียด แล้วนำมาอบแห้งค่ะ ขั้นตอนที่ สอง นำมาละลายในโซเดียมไฮดรอกไซด์ ขั้นตอนที่ สาม กรองเอาตะกอนออกมา และล้างตะกอนที่ได้จนมีค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด จากนั้นนำไปอบให้แห้งแล้วไปปั่นให้ละเอียดอีกครั้ง จะได้เซลลูโลสจากชานอ้อยค่ะ ต่อไปเป็นการสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส นำเซลลูโลสในปริมาณที่ต่างกันมาละลายในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และไอโซโพรพานอล จากนั้นพักทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วเติมกรดโมโนคลอโรอะซิติก พักไว้กวน สอง ชั่วโมง นำไปอบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส สาม ชั่วโมง จากนั้นกรองเอาตะกอนออกแล้วล้างตะกอนด้วยเมทานอล และอบให้แห้ง ขั้นตอนต่อไปนำไปทดสอบสมบัติการละลายน้ำและวัดระดับการแทนที่ ชั่ง ซี เอ็ม ซี ตัวอย่างมา แปด กรัม จากนั้นเติมน้ำกลั่น ปริมาตร สองร้อยหกสิบหกจุดหกสี่ มิลลิลิตร และสเตอร์ทิ้งไว้ กรองด้วยกระชอน และแบ่งน้ำออกเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกันค่ะ และนำมาให้ความร้อนอุณหภูมิ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นลดอุณหภูมิให้ถึง หกสิบ องศาเซลเซียส และแบ่งเป็น สี่ การทดลอง ได้แก่ ชุดการทดลองที่ หนึ่ง ใส่ ซี เอ็ม ซี หนึ่ง กรัม กลีเซอรอล สอง กรัม ชุดการทดลองที่ สอง ใส่ ซี เอ็ม ซี หนึ่ง กรัม กลีเซอรอล หนึ่ง กรัม ชุดการทดลองที่ สาม ซี เอ็ม ซี หนึ่ง กรัม กลีเซอรอล สอง กรัม แคลเซียมคาร์บอเนต สอง กรัม และชุดการทดลองที่ สี่ ซี เอ็ม ซี หนึ่ง กรัม แคลเซียมคาร์บอเนต สอง กรัม จากนั้นกวนส่วนผสมให้เข้ากัน ลดอุณหภูมิลง และแบ่งสารออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนละ สิบ มิลลิลิตร เทใส่จานเพาะเชื้อให้เท่ากันค่ะ ตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนในอุณหภูมิห้อง จะได้แผ่นฟิล์มชีวภาพค่ะ และนำมาทดสอบการละลายน้ำของแผ่นฟิล์ม ประสิทธิภาพการป้องกันการระเหยของเมทานอล และทดสอบการย่อยสลายค่ะ
สรุปผลการทดลอง การทดลองที่ หนึ่ง ศึกษาหาปริมาณเซลลูโลสที่เหมาะสมในการสังเคราะห์ ซี เอ็ม ซี จากผลการทดลองที่ หนึ่ง พบว่า ซี เอ็ม ซี ที่สังเคราะห์จากเซลลูโลส สิบห้ากรัม มีองศาการแทนที่สูงสุด และละลายน้ำได้ดีที่สุด ซี เอ็ม ซี ที่สังเคราะห์จากเซลลูโลส ยี่สิบห้ากรัม มีองศาการแทนที่และความสามารถในการละลายน้ำรองลงมา ส่วน ซี เอ็ม ซี ที่สังเคราะห์จากเซลลูโลส ห้ากรัม มีองศาการแทนที่ต่ำที่สุด และละลายน้ำได้น้อยที่สุด การทดลองที่ สอง ศึกษาหาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการสังเคราะห์แผ่นฟิล์มชีวภาพ เมื่อนำ ซี เอ็ม ซี มาขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มชีวภาพ และทดสอบสมบัติทางกายภาพพบว่า แผ่นฟิล์มชีวภาพทุกอัตราส่วนสามารถละลายน้ำได้ดี และสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติภายในเวลา หก วัน จากการทดสอบประสิทธิภาพในการป้องกันการระเหยของเมทานอลพบว่า แผ่นฟิล์มที่มีการเติมกลีเซอรอล หนึ่ง กรัม และแคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่ง กรัม มีประสิทธิภาพในการป้องกันการระเหยของเมทานอล เก้าสิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แผ่นฟิล์มที่มีการเติมกลีเซอรอล สอง กรัม มีประสิทธิภาพ เก้าสิบแปดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แผ่นฟิล์มที่มีการเติมกลีเซอรอล สอง กรัม และแคลเซียมคาร์บอเนต สอง กรัม มีประสิทธิภาพ เก้าสิบหกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และแผ่นฟิล์มที่มีการเติมแคลเซียมคาร์บอเนต สอง กรัม มีประสิทธิภาพ สี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์